สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดี ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับ ผมพามาที่ตลาดวงเจริญนะครับ เป็นตลาด
ตลาดโคตรใหญ่อะ
เปิดใหม่น้องใหม่ เปิดแบบ ยังได้ไม่ถึง1อาทิตย์เลยนะครับตลาด
แค่โซนเดียวที่เราไปเดิน
วงเจริญนะครับ
มีด้านหลังอีก
อยู่ตัดใหม่นะครับพรานก
โอ้ยาวทะลุไปถนนตัดใหม่พานก
สาย 4นะครับเพื่อนๆหรือว่าจะเข้าทางสาย2ตัดสาย3ก็ได้นะครับเข้าได้2ทางนะครับเพื่อนๆนี่ครับ
นี่ก็เป็นโซนหนึ่งโซนผลไม้
ตลาดใหญ่มากเนื้อที่น่าจะมีเป็น10 ไร่ครับเพื่อนๆและที่สำคัญนะครับเขาจะแยกโซนนะครับเป็น
ตลาด
ที่ๆเลยนะครับตั้งแต่โซนผักผลไม้ โซนอาหารคาวหรือว่า พวกเนื้อสัตว์นะครับเพื่อนๆและยังมีโซนที่เป็นแบบเครื่องใช้ของใช้นะครับแล้วก็เป็นพวกร้าน พวกโชห่วย ร้านตัดผม หมอฟัน คลินิกสัตว์มีครบครับเพื่อนๆตลาดวงเจริญนะครับ พุทธมณฑลสาย3ตัดสาย2นะครับเพื่อนๆก็ซอยเขาเรียกอะไรซอยสนามกีฬาพาณิชย์ราชดำเนินนะครับเพื่อนๆ ขับเข้ามาในซอยได้เลยครับ ตรงมาเรื่อยๆจะเห็นป้ายใหญ่ๆครับตลาดวงเจริญเปิดใหม่เอี่ยมกิ๊บดูครับเพื่อนๆโอ้โหพื้นที่คือกว้าง และโปร่ง สบายเดินสะดวกสบายนะครับและสะอาดมากครับเพื่อนๆนี่ครับ ส่วนโซนที่ผมกำลังเดินเนี่ยนะครับก็เป็นโซนของกินนะครับน่าจะมีร้านค้านะครับ ซอยหนึ่งนะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 10-15 ร้านค้าได้นะ สองฝั่งต่อซอยก็น่าจะเกือบ30ร้านค้าครับเพื่อนๆ แล้วดูครับมีประมาณ 4-5 ซอยครับโอ้โห เกือบ200ร้านค้านะครับอยู่ใน เขาเรียกอะไรอะในโดมนี้นะครับเพื่อนๆตรงโดมนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารล้วนๆมีทั้ง แบบ fast food นะครับ อาหารตามสั่ง ข้าวแกง ก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวนี่ครบเครื่องมากๆนี่ครับขาหมูเยอรมัน หมูกรอบ นี่ครับร้านเด็ดร้านดังนะครับที่เป็นกระแสในโซเชียลเนี่ย เยอะมากครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น คั่วกลิ้ง หรือว่าจะเป็น ผัด อะไรคั่วไก่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ยังมีราดหน้าเจ้าดังๆเยอะมากๆครับก๋วยเตี๋ยวนี่คือแบบมีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ นี่ครับก็จะมีหม่าล่าของทอดนะครับเพื่อนๆเจ้าดังๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับแล้วร้านคือแบบกว้างและทางเดินนะครับเพื่อนๆโอ้โหเดินได้สบายเลยครับกว้างๆเลยครับเพื่อนๆนี่ครับเปิดใหม่เอี่ยมกิ๊บกิ๊ก ก็ยังมีพื้นที่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ จะมาขายเริ่มต้นธุรกิจเติบโตไปตลาดวงเจริญนะครับสามารถมาติดต่อได้เลยนะครับเพื่อนๆกำลังแบบ ผมดูแล้วน่าจะรุ่งครับตลาดนี้ คือแบบคนเดินเยอะมากๆครับนี่ขนาดเปิดใหม่นะครับคนยังรู้ไม่ค่อยเยอะครับเพื่อนๆ
อ๋อปอเปี๊ยะสดชุดหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวถนน ตัดใหม่พานก ที่จะทะลุออกพุทธมณฑลสาย 4เสร็จเรียบร้อยแล้วนะโอ้โหตลาดนี้นี่แบบ เด่นแน่นอนครับเพื่อนๆ เนี่ยผมมาสะดุดกับร้านนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวหลอด แล้วก็นี่ครับจุ้ยกล้วย
จุยกล้วยด้วย จุยกล้วยชุดหนึ่ง
ผัดกันสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยครับเพื่อนๆแล้วก็ยังมี นี่ครับปอเปี๊ยะสด ร้านนี้นะครับรับคนละครึ่งด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับก็ลองมาใช้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังมีคนละครึ่งเหลือเยอะนะครับมาตลาดนี้ได้เลยครับ คนละครึ่งนี่มีหลายร้านมากๆครับเพื่อนๆนี่ครับ น่ากินมากๆทั้งไข่ซอยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ หมูตั้งนะครับ ชิ้นใหญ่ๆ นี่ครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับเป็นตำนานกว่า60 ปีนะครับก็สาขาต้นตำรับนะครับอยู่ที่ตลาดน้อย นี่ครับดูตัวน้ำราดตัวปอเปี๊ยะสดนะครับคือเป็นแบบเข้มข้นนะครับเพื่อนๆและหอมมากๆนี่ครับหลี่ซิมเฮียครับ เจ้าดังนะครับตลาดน้อยนะครับเพื่อนๆนี่ครับดูในตู้ครับเพื่อนๆจัดเรียงได้น่าทานมากๆนี่ครับอันนี้คือของแท้นะครับเพื่อนๆไม่ได้เป็น ของเมคนะครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นแบบ ไข่เจียวมาเป็นแบบนี้ คือเขาจะเจียวไข่นะครับแล้วก็ทอดมาเป็นแผ่นแล้วก็มาซอยมาสไลด์ อร่อยตั้งแต่ ของที่อยู่ในตู้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเอามาประกอบกันเป็นเส้นหนึ่ง นี่ครับก็เดี๋ยวเราไปเดินกันต่อครับเพื่อนๆของกินน่าอร่อยเยอะมากตลาด
น้อยอ่ะ
วงเจริญนะครับพุทธมณฑลสาย
โคตรเยอะ
3ก็ซอยหมู่บ้านกีฬานะครับหมู่บ้านนักกีฬา สนามกีฬาราชดำเนินนะครับเพื่อนๆนี่ครับซอยเก่าแก่เลย นี่ครับพื้นที่ตรงกลางนะครับตรงกลางตลาดก็จะเป็นโซนที่แบบนั่งทานนะครับเพื่อนๆนี่ครับ โปร่งโล่งสบายนะครับเพื่อนๆเป็นแบบทรงโดมหลังคาสูงนะครับ โล่งสบายแน่นอนครับกินได้แบบเพลินๆเลยครับเพื่อนๆแล้วก็ไม่ร้อนด้วย อากาศถ่ายเทได้ดีมากๆครับ นี่ครับของกินแบบฟิวชั่น แบบไทยลูกผสมญี่ปุ่น หรือว่าเป็นแบบแนวผสมกับ แต่ละแบบเนี่ยมีเยอะมากๆครับ ก็เป็นฟิวชั่นนี่จะเป็นแบบแนววัยรุ่นวัยรุ่นเชฟน้องใหม่นะครับ ที่กำลังมาแรงนะครับเพื่อนๆก็กำลังแบบฟิตนะครับเพื่อนๆคิดเมนูอาหารฟิวชั่นระหว่างไทยกับชาติต่างๆเนี่ย ผสมกันแล้วก็อร่อยซะด้วย ก็มาลองหาชิมได้นะครับ ในตลาดนี้คือแบบร้านค้า ของกิน กว่า 200 กว่าร้านค้าครับเพื่อนๆ ครบจบในที่เดียวนะครับ ตลาดวงเจริญ ทั้งกุ้ยช่ายนี่ครับ กุ้ยช่าย ร้านนี้ก็เป็นกุ้ยช่ายเจ้าดังนะครับ ที่ กุ้ยช่ายตลาดพลูนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ไส้ผัก กุ้ยช่ายสีชมพูก็มีนะครับ เขาเรียกอะไรนะจำไม่ได้ กุ้ยช่ายตัวสีชมพูนะครับ มีตัวไส้ข้าวเหนียวครับ มันจะเป็นเหมือนข้าวเหนียวรสชาตินี่จะเหมือนบ๊ะจ่างครับเพื่อนๆ ยัดไส้ตัวแป้ง นึ่งนุ่มๆ แป้งคือนุ่มมากครับเพื่อนๆ แล้วชิ้นหนึ่ง40 บาทเท่านั้นชิ้นใหญ่มาก ตัวไส้ผัก นี่ครับเพื่อนๆ หน่อไม้ หัวไชเท้านะครับ แล้วก็จะมีเผือก อันนี้ก็เป็นอีกร้านเด็ดนะครับเพื่อนๆ เห็กเต็งคุกี่ คือเป็นเหมือนกับกาแฟชงโบราณนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีพวกสังขยา ขนมปังสังขยาร้อนๆ คนต่อคิวค่อนข้างเยอะครับร้านนี้ น่าจะเป็นร้านดัง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านที่แบบดังๆในเยาวราชนี่คือมาหลายร้านมากๆครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็น เฉาก๊วยเยาวราชนะครับ แล้วก็จะมีทับทิมกรอบ ทับทิมสยามนะครับเพื่อนๆ มะพร้าวอ่อน อย่างอาหารคาวอาหารหวานนะครับ ก็จะอยู่กันแต่ละซอยนะครับ เพื่อนๆสลับกันไปนะครับ เดินมาอีกหน่อยนะครับ ก็นี่ครับ ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านดังเหมือนกันนะครับ ที่สามย่านนะครับเพื่อนๆนี่ครับ มีทั้งวุ้นมะพร้าว น้ำมะพร้าวนะครับเพื่อนๆนี่ของอร่อยเยอะมาก อันนี้แกงเขียวหวาน ข้าวมันไก่แต้จิ๋วนะครับเพื่อนๆ แล้วก็นี่ครับ ร้านเด็ดเลยนะครับ ข้าวหน้าไก่ แชพุ้น ปี 1926 นะครับเพื่อนๆ ร้านนี้คนก็รุมเยอะกันนะครับเพื่อนๆ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น ร้านเด็ดนะครับ ที่มาจากเยาวราชนี่คือเยอะมาก อย่างข้าวหน้าไก่แช่พุ้นเนี่ยนะครับ ก็ มี ขายมายาวนานนะครับ ตั้งแต่ปี 1926 นะครับเพื่อนๆ นี่ครับเมนูนะครับก็จะมีข้าวหน้าไก่ บะหมี่หน้าไก่นะครับแล้วก็นี่ครับทีเด็ดเลยนะครับคือหมี่กรอบหน้าไก่ ท็อปปิ้งนะครับก็จะมีทั้งไข่ดาว และก็กุนเชียงนะครับ ราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่60 บาทนะครับถ้าเป็นข้าวหน้าไก่ธรรมดา60 บาท นี่ครับมิชลิน7ปีนะครับเพื่อนๆไม่ธรรมดานะครับ มิชลิน7ปีซ้อน นี่ครับข้าวหน้าไก่70บะหมี่หน้าไก่70นะครับแต่ถ้าเป็นบะหมี่กรอบนะครับ หมี่กรอบหน้าไก่อยู่ที่80 บาท โกยซีหมี่80 บาทโกยซีหมี่ก็จะมีเพิ่มเป็น เหมือนราดหน้านะครับก็จะมีพวกหน่อไม้ถั่วงอก แนวราดหน้าครับแต่ใส่หน่อไม้กับถั่วงอกนะครับเพื่อนๆนี่ครับผัดกะเพราข้าวไข่เจียว นี่ครับอาหารตามสั่งแนวฟิวชั่นก็มีนะครับผัดสดๆใหม่ๆแบบญี่ปุ่นนะครับเพื่อนๆคือแบบน่าสนใจหลายร้านมากๆอย่างก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นนี่ก็แบบน่าโดนมากๆครับตลาดนี้ก๋วยจั๊บน้ำใสก๋วยจั๊บน้ำข้น นี่ครับบ้านหมูฝอย ร้านดังๆมากันเพียบครับตลาดนี้ ก็200กว่าร้านค้านะผมว่าน่าจะมี300ได้นะ เยอะมากร้านค้าเยอะมากเยอะจริงๆครับ นี่ครับอินจังยำแซบยำเดือด ซีฟู้ดอาหารทะเลมีครบครับร้านนี้ ตลาดนี้ ทั้งแซลมอนดอง กุ้งแช่น้ำปลานะครับหรือจะเป็นกุ้งดองน้ำปลานะครับกุ้งดองซีอิ๊ว นี่ครับร้านข้าวผัด ปู ข้าวผัดหมูกรอบ อันนี้ก็เป็น ราดหน้า แล้วก็จะมี ราเมงนะครับเพื่อนๆ นี่ครับข้าวหมูทอด ลูกชิ้นปลานะครับ ข้าวขาหมู ขาหมูต้มยำนะครับเพื่อนๆจะเป็น ขาหมูทอดขาหมูทอดกรอบนะครับ ร้านดังๆในโซเชียลนี่คือเยอะมากครับตลาดนี้ เดินเพลินๆครับกินผมว่ากินทุกร้านนะ กินทุกร้าน เดือนหนึ่งก็ไม่ครบอะครับเยอะมาก นี่ครับดูเลยครับเพื่อนๆโอ้โหทั้งราเมงอาหารญี่ปุ่น ซูชิ แซลมอนสดนะครับ อย่างอาหารเกาหลีก็มีนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับร้านอาหารเกาหลี เป็นแบบแนวฟิวชั่นนะครับ พวกอะไรหมู แล้วก็จะมี อ๋อคราวนี้ข้าวด้งนะครับ ข้าวด้งบุริ เป็นแบบแนวฟิวชั่นนะครับระหว่างไทยกับญี่ปุ่น บาร์บีคิวก็มีนะครับเป็นแบบ grill ด้วยร้านนี้คือรับคนละครึ่งด้วยนะบาร์บีคิว grill มีทั้งเนื้อ ทั้งหมูนะครับ นี่ครับก็ร้านดังครับเจริญจาน ร้านดังเยอะมาก แล้วโต๊ะนั่งไม่ต้องกลัวครับมีเยอะมากครับเพื่อนๆรองรับ นักชิม นี่ครับอันนี้ก็เป็นปลาแซลมอนสดนะครับ นี่ครับตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ สไลด์กันสดๆใหม่ๆแบบนี้เลย ร้านนี้รับคนละครึ่งด้วยนะครับ แล้วก็จะมีลูกชิ้นปิ้งข้าวเหนียวหมูปิ้ง ส้มตำน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเรือ ที่นี่มีครบครับเพื่อนๆก็เดินเหนื่อยแล้วนะครับได้ของกินพอประมาณแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันดีกว่า คือถ้าเป็นร้านที่ตลาดนี้นะครับสั่งกลับบ้านนะครับจะใส่กล่องมาให้แบบนี้หมดเลยแพคเกจจิ้งคือดีมากๆและราคาก็ไม่ได้แพงกว่าที่อื่นเยอะนะ เนี่ยครับอย่างปอเปี๊ยะกล่องนี้นะครับก็อยู่ที่60 บาทแค่นั้นเองนะครับ3เส้นนะครับเพื่อนๆ ไส้นะครับก็จะมีหมูตั้ง หมูแท่งนะครับเพื่อนๆแล้วก็ เต้าหู้ นี่ครับแล้วตัว ไข่เจียวเป็นฝอยแบบนี้เลยครับเพื่อนๆโหคือซอยได้สวยมากๆเดี๋ยวนี้น่าจะใช้เครื่องหมดแล้วล่ะครับเพื่อนๆและคือทอดไข่เจียวได้ดีมากๆทอดเป็นแผ่นๆแล้วเขาจะมาเรียงทับๆกันอ่ะ เป็นก้อนอ่ะแล้วก็ซอยแล้วมันจะสวยแบบนี้อ่ะ แค่เห็นก็น่ากินแล้วครับเพื่อนๆพอได้กินปุ๊บ อร่อยเลิศ อร่อยมาก ทั้งไข่เจียว แป้ง ตัวแป้งปอเปี๊ยะนี่คือแบบนุ่มมากๆครับนุ่มละมุนลิ้นและมีกลิ่นหอมด้วย นี่ครับตัวไส้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ หมูตั้งแตงกวาเต้าหู้นะครับ วางเรียงนะครับแล้วก็มาม้วนๆ ทานกับ ต้นหอม แล้วก็พริกชี้ฟ้านะครับเพื่อนๆกรอบๆอร่อยๆตัวน้ำซอสเข้มข้นมากๆหอมหวาน แล้วก็มีกลิ่นของพวกเหมือนผงพะโล้นะครับเป็นเครื่องยาจีนนะครับเพื่อนๆหอมกำลังดีหอมไม่แรง รสชาตินะครับก็จะออกหวานนำนะครับเค็มตามเค็มๆมันๆนะครับเพื่อนๆ ความหวาน แล้วก็มีกลิ่นหอมของตัวเครื่องเทศสมุนไพรเนี่ยนะครับ ถือว่าดีเลยครับเพื่อนๆ และอีกหนึ่งอย่างนะครับ ร้านนี้ก็จะมีตัวจุ้ยกล้วยนะครับ จุ้ยกล้วยนี่ก็อยู่ที่ถ้วยเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ อร่อยไม่อร่อย ถ้าถ้วยหนึบๆเด้งๆเนี่ยฮะ รสชาติของตัวถ้วยนะครับ ก็เค็มนิดหวานหน่อยอร่อยครับเพื่อนๆ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปชิมตัวเครื่องนะครับ ที่เขาผัด คือถ้าผัดมาได้หอมนี่คืออร่อยแน่นอนนะครับ ตัวที่เครื่องที่เอามาผัดเนี่ยก็จะมีพวก หัวไชโป๊นะครับ หัวไชโป๊นี่ก็คือตัวหัวไชเท้านะครับเพื่อนๆ แล้วก็เห็ดหอม หมูสับ เอาไปผัดกับเครื่องเทศต่างๆนะครับ สูตรของใครของมันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เนี่ยกินอย่างนี้ครับ ก็กินพร้อมกับตัวถ้วยเนี่ยนะครับ ตัวถ้วยนะครับ มันก็จะหนึบๆเด้งๆนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีความเค็ม หอมเผ็ดพริกไทย แล้วก็อยากจะกินเผ็ดเพิ่มนะครับ ก็ราดด้วยตัวมันจะมีน้ำส้มมาให้นะครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำที่เป็นสูตรของเขานะครับ ไม่รู้ว่าผสมอะไรมามั่งนะครับ มันจะมีความ หอม เค็มมันหวานครบรสเลยครับเพื่อนๆ ก็ราคาชุดนี้อยู่ที่ 50 บาทครับ ถือว่าไม่แพงนะครับเพื่อนๆ ตัวเครื่องนี่คือให้เยอะมาก ถ้วยก็อร่อยไม่เละ หนึบๆเด้งๆ ถือว่าดีเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับดูตัวที่เขาผัดมาหอมมากๆ เอามาทานกับข้าวต้มนะครับ มาผัดเพิ่มนะครับ ใส่หมูสับเข้าไปแล้วทานข้าวต้มโคตรดีครับเพื่อนๆ คือกินกับตัวถ้วยแล้วมันเหลือครับ เอามาทานกับข้าวต้มนี่แบบตอนเช้านี่คือแจ่มเลยครับ จะใส่ไข่เข้าไปหน่อยยิ่งแจ่มเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ มันก็จะมีเนี่ยครับน้ำส้มกับซีอิ๊วมาให้อย่างนี้เลยครับ แยกมาให้ จริงๆนะครับ ส่วนตัวของผมเลยกินกับจุ้ยกล้วยกับเครื่องนี่คืออร่อยแหละ แต่เพิ่มความแซ่บนะครับ ก็เพิ่มด้วยตัวซีอิ๊วนะครับ กับน้ำส้มได้ นี่ครับ ส่วนเมนูกุ้ยช่ายนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ กุ้ยช่ายข้าวเหนียวจะเป็นแบบเหมือนสามเหลี่ยมนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับมาเป็นทรงเนี้ย ไส้เหมือนเป็นแบบ เขาเรียกขนมบ้าจ่างครับเพื่อนๆมันจะมีข้าวเหนียว ถั่วนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเทศที่เขาใส่เข้าไปนะครับ เอามาคลุกๆนะครับ แล้วก็ยัดไส้ตัวแป้งนะครับ แล้วก็ทำเป็นตัวแบบสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ตัวแป้งด้านนอกมันจะมีความหนึบนะครับ ถ้าร้านไหนที่อร่อยนะครับ แป้งเขาจะไม่แข็งกระด้างนะ แป้งมันจะหนึบหนึบเด้งๆครับเพื่อนๆนี่ครับ ร้านนี้คือหนึบเด้งนะครับ นี่ครับหนึบหนึบเด้งๆแบบนี้เลย นี่ครับแล้วจะเป็นไส้ข้าวเหนียวแบบนี้ ก็ส่วนตัวสีชมพูเนี่ยครับเขาเรียกอะไรแป๊กกู้อะไรสักอย่างเนี่ย กุ้ยช่ายแบบสีชมพูเนี่ยผมเรียกกุ้ยช่ายสีชมพูมีไหมผมถามเขามีเขาบอกมีสองไส้นะครับ จะมีทั้งแบบ ไส้กุ้ยช่ายนะครับ คือไส้ผักเนี่ยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ไส้ข้าวคือข้าวเหนียวแบบนี้ นี่ครับเพื่อนๆก็ตัวละ40 บาทนะครับ คือที่อื่นไม่ค่อยมีคนมาขายหรอกครับไม่ค่อยมีคนรู้ส่วนใหญ่ก็จะขายอยู่แถวเยาวราช ตลาดท่าดินแดงนะครับที่เคยเจอนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตลาดนี้แหละครับเพื่อนๆก็จะมีทั้งสูตรทอดนะครับแล้วก็มีสูตรฟิวชั่นด้วยนะผสมไข่หรืออะไรเนี่ยแหละ น่ากินมากๆครับร้านนี้กุ้ยช่ายนะครับผมแนะนำเลยครับอยากทานแล้วได้รสชาติแบบ original นะครับอร่อยแบบดั้งเดิมเนี่ย ต้องทานแบบนึ่งๆนะครับแล้วนึ่งสดๆใหม่ๆคือมันจะนุ่มมันจะอร่อยมาก และตัวผักเขาจะหวานแบบธรรมชาติ เดี๋ยวเรามา ตบด้วยตัวนี้เลยครับเพื่อนๆนี่ครับ แชร์พุ้น แชร์พุ้น มิชลิน7 ปีซ้อนครับเพื่อนๆ ข้าวหน้าไก่แชร์พุ้น นี่ครับเขาจะมาเป็นชุดแบบนี้นะครับ70 บาทถ้าเป็นหมี่กรอบแบบนี้ก็80 บาท ก็ถือว่าราคา สูงนะครับแต่ว่าก็ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาตินะครับ อร่อยแบบคลาสสิกวินเทจนี่ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบทานเผ็ดแบบผมก็เหยาะพริกไทยตามความชอบเลยครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วคลุกเคล้าแบบนี้ เนี่ยแค่เห็นก็รู้แล้วว่าอร่อยแน่นอนเนี่ยดูตัว น้ำราดหน้าของเขานะโอ้โหเข้มข้นมากๆครับเพื่อนๆนี่ครับ แล้วมีความหอมมากๆหอมแบบ น่าจะเป็นกลิ่นน้ำมันงานะครับแล้วก็เครื่องเทศเครื่องยาจีนต่างๆเนี่ยแหละครับ หอมกำลังดีเลยครับไม่เยอะเกินไปไม่เลี่ยน นี่ครับก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆจะทานแบบ ตักเป็นคำนะครับหรือว่าราดแบบผมก็ได้นะครับนี่ครับ เข้มข้นและหอมมากๆ80 บาทครับ ผมไม่ปรุงอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับปรุงแค่ ตัวพริกไทยอย่างเดียวมาแล้วครับคือผมเป็นคนชอบทานแบบเผ็ดร้อนนะครับเพื่อนๆนี่ครับตัวไก่นี่คือแบบ หนึบๆนุ่มๆเคี้ยวแล้วมันได้อรรถรสในการทานมากๆและที่แบบ กินแล้วไม่เหมือนที่ไหนนะครับคือตัวเนี่ยครับเพื่อนๆเส้นมัน เส้นคือดีมากๆนี่ครับแล้วถ้าทานแบบให้ถึงรสชาตินะครับก็ราดตัวที่โชว์ไปหน่อยนึง มาครับคำนี้เอาให้ครบเครื่องนะครับทั้งเส้นแล้วดูครับเพื่อนๆความข้นของตัวน้ำซอสโอ้โห ไม่ขยับเขยื้อนเลยคือเข้มข้นจริงๆครับเพื่อนๆเข้มข้นทั้งรสชาตินะครับทานแล้วมันแบบ ข้นๆน่ะ นี่ครับคือแบบคิวเลยครับคือตัวเนี้ย เส้นหมี่กรอบคือดีงามมากๆกินที่ไหนไม่เหมือนที่ร้านนี้ครับเพื่อนๆอย่างคิวอร่อยมาก นี่ครับแล้วดูตัวไก่ครับเพื่อนๆนี่ครับไก่ก็เป็นชิ้นพอดีคำนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับกำลังดีนะครับ แล้วแปลกนะครับพอทานกับตัวพริกซอยนะครับทั้งพริกสดหรือว่าจะเป็นแบบพริกน้ำส้มนะครับอร่อยเหมือนกันเลยครับเพื่อนๆและสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปที่ผมทำนำมาเสนอเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ
ตลาดโคตรใหญ่อะ นี่แค่โซนเดียวที่เราไปเดินนะ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับและสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ยังมีด้านหลังอีก ยาวทะลุไป